สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้ค่ะหมอการกาจะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณนะคะ ครอบทั้งสามนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ครอบทั้งสาม อันนี้เพิ่นมีชื่อมีมีมีชื่อหลายชื่อเด้อค่ะ มีชื่อหลายชื่อเพิ่นก็จะชื่อว่า ครอบจักรวาลนะคะ ครอบจักรวาล ครอบจักรวาล แล้วก็ ครอบตลับนะคะ ครอบตลับ ครอบตลับ แล้วก็ อันนี้ดอกเพิ่นเนาะ อันนี้ดอกเพิ่นค่ะ ครอบตลับ แล้วก็ครอบฟันสีนะคะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ เป็นไม้ล้มลุก เนื้ออ่อนนะคะ ครอบ จักรวาลนะคะ หรือสารข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็ภาษาอีสานเฮาก็เอิ้นว่ากองเข่านะคะ กองเข่านะคะ แล้วก็ ตลับ ครอบตลับ แล้วก็ กะกองเข่าหลวงนะคะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็ ตอบแตกแล้วก็โค้งผางค่ะ ชื่อเพิ่นหลายชื่อนะคะเนาะ ต้นนะคะ ต้นรสขมค่ะ ต้นรสขม สรรพคุณบำรุงโลหิตและขับลมค่ะเพื่อนๆ ส่วนใบของเขาเนี่ยค่ะ นี่คือใบนะคะ นี่ ลักษณะก็คือที่ว่าลำต้นคือตรงนี้นะคะเพื่อนๆ คือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ คือตรงนี้ แล้วส่วนใบของเขานะคะ ส่วนใบก็รสขมนะคะ รสขมติดร้อนนะคะ เล็กน้อย สรรพคุณบ่มหนอง บ่มหนองฝีให้แตกเร็วค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราเป็นฝีเป็นหนองใช่ไหมคะ เราเอาไปบ่มไว้เนาะ ฝีมันก็จะได้แตกไวนะคะ ส่วนดอกนะคะ เมื่อกี้หมอการเห็นดอกนี่ค่ะ ส่วนดอกของเขาก็รสขมเช่นกันค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่คือดอกนะคะ ส่วนดอกของเขาก็รสขมนะคะ สรรพคุณฟอกลำไส้ให้สะอาดค่ะ แล้วก็บ่มหนองให้เกิดเร็วนะคะ ส่วนรากนะคะ รากรสขม สรรพคุณแก้ลมแก้ดีนะคะ บำรุงธาตุแก้มุตกิดค่ะ แก้ไอนะคะ แก้ไข้ผอมเหลือง บำรุงกำลังค่ะ รากนี่ก็คือสรรพคุณของเขาจะเยอะมากนะคะ คือ ที่ว่าแก้มุตกิดก็คือ ก็คือเอ่อแก้ฤดูขาว คือ เอ่อสตรีเรานะคะ คือผู้หญิงอะค่ะ คือผู้หญิงผู้หญิงเฮานะคะ เพิ่นอันตกขาวเนี่ยนะคะ มุขกิจเนี่ยก็คือตกขาวบ้านเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็คือการตกขาวนะคะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็หมอการก็นำนะคะ นำตอกแตกหรือว่า กองเข่านะคะเนาะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ให้ชมให้มาดูนำกันว่านี่ค่ะ อันสมุนไพรบ้านเฮานะคะ ขึ้นนำฮั้วนำสวนบ้านเฮาเนาะมันก็หลายนะคะ มันก็หลายสรรพคุณที่มารู้จักกินจักใช้เนาะค่ะเนาะก่อนสิใช้สิหยังให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่า หรือว่าเภสัชแผนไทยก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันสมุนไพรแต่ละตัวนะคะเพิ่นก็จะมีทั้งคุณและโทษนะคะ ก่อนจะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือว่าเภสัชกรรมไทยนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้หมอการก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการนะคะ เพราะว่าหมอการจะจะได้ทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ